สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับนี่ก็จะเป็นแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้เราก็จะอยู่ในช่วงตัดปลายนะครับ ตัดปลายไม้ไผ่นะครับ อ่าส่วนกิ่งที่เราตอนไว้นะครับ ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ สังเกตดูรากเขาครับ รากเริ่มมาแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หน้าเราก็จะลงได้แล้วครับ ช่วงนี้ท่านใดที่ อ่าต้องการ ขยายพันธุ์หรือตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ อากาศช่วงนี้เหมาะที่จะ อ่า ขยายพันธุ์นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าแล้วแต่พื้นที่นะครับว่าฝนตกหรือเปล่า นะครับ นี่ที่เราตอนไว้ประมาณ อ่าหนึ่งอาทิตย์นะครับ รากเขาก็ออกมาเต็มทุกถุงหมดแล้วนะครับ อาทิตย์หน้าก็น่าจะลงได้แล้วนะครับนี่นะครับ ส่วนวันนี้งานของเราก็จะต้องตัด ตัดปลายฝั่งนี้นะครับ เราต้องเว้นช่วงไว้บ้างนะครับ ไม่อย่างนั้นพอ กิ่งพอเขาแตกตาออกมาทีเนี้ย เราจะทำการตอนกันไม่ทันนะครับ เราต้องเว้นช่วงไว้สัก ฝั่งนี้สักอาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วก็เว้นไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาตัดฝั่งนี้นะครับ ไม่งั้นพอกิ่งเขาออกมานะครับ เราจะทำการตอนไม่ทันนะครับ นี่ครับชุดนี้ก็น่าจะตอนไว้ อ่าสำหรับปีหน้านะครับ อ่านไปถึงปีหน้าแล้วนะครับ ครับ แต่ฤดูฝนนี้ก็ยัง มีลูกค้า สอบถามเข้ามาอยู่นะครับ กิ่งพันธุ์เราก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ชุดนี้เราก็ คืออากาศช่วงนี้มันได้นะครับ อากาศช่วง อากาศช่วงปลายฝนต้นหนาวมันจะได้นะครับ อากาศที่ราชบุรีช่วงนี้ก็เริ่มเย็นๆนะครับ รากเขาจะออกดีนะครับ มีฝนด้วยนะครับ อากาศได้ด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ รากเขาจะออกดีมากนะครับ นี่นะครับ ปีที่แล้วที่ทำไว้ก็ อ่าไม่พอนะครับ ปีนี้ก็เลยว่าตั้งใจว่าจะทำเยอะกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ เขาก็เริ่มจะลง มีรากเริ่มลงกันได้แล้วนะครับ นี่ครับทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆครับไผ่ซางหม่นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูการทำงานของแต่ละวันนะครับ ของในสวนนะครับนี่ นะครับ วันนี้ก็เริ่มตัดฝั่งนี้กันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ